ยินดีต้อนรับกลับสู่ RevForge สถานที่สำหรับคนรักรถอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสายลุยออฟโรดสุดโหด หรือรถสุดล้ำสำหรับใช้ในเมืองเรานำเสนอรีวิวที่ลึกที่สุดการทดลองขับและทุกเรื่องราวในโลกยานยนต์ที่คุณต้องการ ถ้าคุณรักพละกำลังแรงบิดและเสียงเครื่องยนต์ในตอนเช้าที่นี่คือที่ของคุณกดติดตามไว้แล้วเตรียมพร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปีนี่คือ Isuzu D-MAX รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาใหม่พร้อมความเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องว้าว Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะในภูมิประเทศที่ถนนไม่เป็นมิตร และสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย D-MAX รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้สานต่อ ดี เอ็น เอ ความแกร่งพร้อมเติมเต็มด้วยความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไปอีกต่อไป แต่กลายเป็น เอส ยู วี ระดับพรีเมียมที่คู่แข่งต้องระวัง เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย D-MAX ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมหรือเทาดำ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกเฉียบคมและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าที่นูนขึ้นซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นสายที่คมชัดด้านข้างสื่อถึงความแข็งแกร่งแต่ทันสมัย ด้านท้ายก็ดูดีไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวสปอยเลอร์หลังคาและกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้กลิ่นอายของความสปอร์ต D-MAX รุ่นนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นและมีความสูงจากพื้นถึง สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร เพียงพอสำหรับการลุยหลุมลึกทางโคลนหรือพื้นหินครุขระจะอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ใต้ฝากระโปรง D-MAX ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม สอง เครื่องยนต์ให้เลือกรุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า ลิตรกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เหมาะกับคนที่เน้นประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าคุณต้องการพลังเต็มที่รุ่นที่น่าจับตามอง คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดาหรืออัตโนมัติ หก สปีดให้พลังดึงที่ดีออกตัวไวและวิ่งทางไกลได้สบายไม่ว่าจะลากของหนักหรือขับขึ้นเขา D-MAX ก็เอาอยู่ เรื่องการลุยทาง Isuzu ไม่เคยพลาดรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมระบบปรับโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล พร้อมด้วยดิฟล็อกหลังเพิ่มการยึดเกาะเวลาวิ่งในพื้นที่ลื่นหรือไม่เรียบ ระบบควบคุมความเร็วลงเขาระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และโหมดควบคุมเสถียรภาพช่วยให้คุณมั่นใจแม้ในทางสุดโหด ไม่ว่าจะลุยน้ำปีนหินหรือฝ่าเนินทราย D-MAX ก็พร้อมลุยไม่ถอย ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับทั้งในเรื่องคุณภาพวัสดุและเทคโนโลยี แผงคอนโซลใช้วัสดุนุ่มหนังเย็บลายเบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมที่ให้ความรู้สึกหรู หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า หรือ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดแบบกึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบครันและชัดเจน ภายในกว้างขวางนั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนแถวที่ สอง สามารถพับแบบ One Touch เพื่อเข้าแถวที่ สาม ได้ง่าย แถวหลังมีช่องแอร์ช่อง ยู เอส บี และที่วางแก้วน้ำดื่มครบถ้วนเบาะนั่งรองรับดีมากเหมาะทั้งขับระยะใกล้และไกลไม่ว่าจะเป็นทริปครอบครัวหรือเดินทางประจำวันก็เอาอยู่ ด้านความปลอดภัย D-Max สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดหลังเมื่อถอยระบบเบรกอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Isuzu ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่กับคนขับแต่กับทุกคนในรถ พื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้งานได้จริง โดยเฉพาะเมื่อพับเบาะแถวที่ สาม ลง จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมากพอสำหรับกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์แคมป์หรือของใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าที่สะดวกยิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแตกต่างตามเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน รุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตรวิ่งเฉลี่ยได้ราว สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม